สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ บางคนบอกเห็นแต่มืออะไรคะเนี่ย สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ วันนี้ก็เป็น Pick a Card EP แรกนะคะ EP 1 นะ ที่อีฟจะมาทำค่ะ ในหัวข้อการงานของฉันภายในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาอัปเดตการงานกันว่าหลังจากวันนี้ที่อีฟลงคลิปไปนะ การงานของเพื่อนๆจะพัฒนาหรือจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน บางคนบอกว่า Pick a Card อะไรเนี่ยไม่มีการ์ดให้เลือกเลย มีแต่ซองขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาเรียกว่าอะไรสิ่งของที่อีฟวางไว้ข้างหน้านี้นิดนึงนะคะ เผื่อว่าจะเป็น จุดอะไรบางอย่างที่ทำให้เพื่อนต้องเลือกกองที่1กองที่2กองที่3แบบนี้ก็ได้ คือจริงๆอ่ะออกแนวค่อนข้างไร้สาระนิดนึง มันไม่ได้มีสาระสำคัญหรอก แต่ว่าอีฟอยากมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ใบที่1กองที่1เนี่ยนะคะ อันนี้มันคือการ์ดวันเกิดที่อีฟได้มาสมัยม.1 พอพูดถึงสมัยแล้วดูแก่ไปเลยอะค่ะ เป็นการ์ดวันเกิดของคุณครูท่านหนึ่ง เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ คือเมื่อก่อนอะจะเล่าให้ฟังว่าอีฟแบบไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยค่ะ คือไม่ได้เลยดีกว่า อย่าพูดว่าไม่เก่ง ต้องจดเป็นภาษาคาราโอเกะ ภาษาไทยไว้นะ คุณครูก็ให้กำลังใจเนาะ แล้วก็มีวิธีการสอนที่ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันกระตุ้นให้เรามีกำลังใจในการเรียนในการฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไปอะค่ะนะถ้าเรื่องอีฟอันเนี้ยมันไปตรงใจใครแบบอยากเลือกอันเนี้ยนะก็ลองเลือกได้ลองใช้เซนส์ลองใช้ความชอบจากหน้าจากสิ่งของที่อีฟเอามาวันนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงมีความเก่ามีความแบบ อะไรอ่ะเหมือนสมัยก่อนอ่ะพวกสคสอ่ะนึกออกไหม นะเดี๋ยวมันมีเบอร์ไว้ด้วยอย่าโทรนะทุกคน <laughs> ดูสิ Happy Birthday to Eve แล้วก็เป็นลายมือคุณครูให้กำลังใจเราเห็นไหมน่ารัก นะคะ ต่อมาป๊อกกี้เนี่ยจำเวลาแล้วก็จำ คนให้เนี่ยไม่ชัดเจนว่าเป็นคุณครูท่านเดียวกันไหมเหมือนน่าจะให้ตอนช่วงกีฬาสีหรืออะไรเนี่ยแหละไม่รู้ว่าป.6 หรือม.1 อะนะคะบางคนบอกว่าทำไมอีฟเก็บไว้ขนาดนี้คือเป็นคนชอบสะสมสิ่งของที่มีคุณค่าต่อจิตใจอะนะเนี่ยก็เก็บซองป๊อกกี้อะกินนะแต่เก็บกล่องไว้ <laughs> นะคะแต่จำช่วงเวลาไม่ได้อะเนี่ยเพื่อนๆลองดู เมื่อกี้พยายามส่องดูว่าข้างในมันมีข้อความอะไรปะ <laughs> หรือว่าอาจจะจำผิดนะไม่รู้ใครให้เหมือนกันค่ะจำไม่ได้แน่ชัดนะ เป็นซองป๊อกกี้นะคะ น่าจะได้มาช่วงงานกีฬาสีอะไรสักอย่างนี่แหละนะคุ้นๆอยู่ ส่วนอันเนี้ยได้มาช่วงประมาณม.4 จำไม่แน่ชัดเหมือนกันว่าใครให้แล้วก็งงมากว่าทำไมไม่กินแล้วก็ปัจจุบันก็คือไม่กล้ากินแล้วอะม.4 กับอายุอีฟตอนเนี้ย คือ ช็อกโกแลตมันมีเสียไหมอะ <laughs> มันน่าจะมีเสียเนาะคือไม่รู้มันยังแข็งๆอยู่เลยอะมันยังดูแบบ ถ้าแกะมาอาจจะกินได้ก็ได้เนาะแต่ก็ไม่ควรเนี่ยค่ะดูข้างหลังนี่คือเหลืองแล้วนะ แต่ก็ยังดีที่มดยังไม่กินไปค่ะอันนี้ช่วงประมาณม.4 แต่2อันเนี้ยเวลาใกล้กันนะคะคือ บางครั้งการเก็บสิ่งของหรือการโพสต์ข้อความคืออีฟจะเป็นพวกแบบเก็บสิ่งของใช่ไหมอย่างที่บอกไปบางทีอะเรานึกเนื้อเรื่องทั้งหมดไม่ได้หรอกแต่มันจะแบบ พอมันเห็นแล้วมัน มันนึกถึงบรรยากาศกลิ่นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยณเวลาตรงนั้นได้นะคะแล้วซึ่งตรงเนี้ยสิ่งของที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมดมันเป็นความทรงจำดีๆเป็นความรู้สึกดีๆทั้งนั้นเลยอะพอหยิบขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกดีรู้สึกคิดถึงมันนะคะบางคนนะก็ลองถ้าเรามีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นนะแนะนำให้จดไดอารี่เก็บไว้ก็ได้หรือแบบจดเป็นคำสั้นๆอีฟก็จะมี Twitter อีฟอยู่เหมือนกันนะเอาไว้จด word สั้นๆ word ที่คนที่อีฟชอบพูดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาเปิดดูเวลามันผ่านไปเนาะเรามาเปิดดูเนี่ยมันนึกถึงอะ มันนึกถึงบรรยากาศตรงนั้นนะไม่เชื่อเพื่อนลองไปเก็บสิ่งของความประทับใจบรรยากาศหรือคำพูดอะไรต่างๆดูนะคะมันอาจจะเป็นกำลังใจให้เรา เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน มีแรงในการต่อสู้ในการใช้ชีวิตต่อไปนะนึกถึงสิ่งดีๆในอดีตที่ผลักดันเรา อย่างนี้ก็ได้นะคะทีนี้เรามาเข้ากันเลยว่าจะเลือก สิ่งของชิ้นที่1การ์ดวันเกิดของอีฟหรือว่า ป๊อกกี้สีแดงหรือว่าจะเป็นเจ้าช็อกโกแลตอันนี้นะมดยังไม่กินนะจ๊ะมาลองดูกันโอเคให้เวลาสักแป๊บ เอาวันไหนดีเอาวันไหนดี นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ์ดก่อนเลย หายไปนานเลยนะคะช่วงนี้ยุ่งมากดวงใน IG ก็แทบจะ ต้องทำแบบทิ้งไว้อะ <laughs> นะคะแล้วคิวดูดวงก็คือต้องหยุดพักไปก่อนเพราะว่าติดภารกิจทั้งส่วนตัวแล้วก็ไม่ส่วนตัว <laughs> นะคะค่อนข้างยุ่งเลย ทีนี้มาดูนิดนึงสำหรับคนที่เลือก การ์ดนะคะการงานช่วงนี้เป็นยังไงก่อนนะเดี๋ยวลองดูการงานช่วงนี้นิดนึง อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นมีการล่าช้าหรอ การงานค่ะที่ผ่านมานะมันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ บางสิ่งบางอย่างที่มันพัฒนาไปช้าหรือว่ามีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้การงานมันดีเลย์ล่าช้าติดขัดนะคะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่จะต้อง move on ออกมาจากตรงนั้นบางคนอาจจะอยู่ในสังคมงานหรือว่าเนื้องานที่มันไม่ตอบโจทย์แบบนี้ก็ได้นะแล้วเราก็เลือกที่จะเดินออกมาค่ะงานใหม่เนี่ยอาจจะต้องพบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นนะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องการใช้ภาษาสื่อโซเชียลออนไลน์สิ่งสวยงามอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วต้องเป็นงานที่ เขาเรียกว่าอะไรต้องกระตือรือร้นต้อง active อยู่ตลอดเวลาอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้เป็นการปรับ สมดุลหรือการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ได้ค่ะ นะอดีตเนี่ยไม่ดีแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะมีการฝ่าฟันอุปสรรคเรียนรู้อุปสรรคจากอดีตแล้วก็เรียนรู้จนมาเป็น The World อ่ะคือ The World มันเป็นผู้ที่แบบผ่านเหมือนฟีลประมาณว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขคือรู้แล้วแหละว่าชีวิตมันเป็นแบบเนี้ยนะคะไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะตั้งรับกับมันนะคะแต่เด่นๆก็อาจจะมีเรื่องของการเข้าสังคมการต้องไปดีลต้องไปจัดการต้องกระตือรือร้นต้อง active นิดนึงในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวทีนี้ไปดูต่อว่า แล้วบอกอะไรได้อีกนะคะ คือการงานจะเป็นไปในทิศทางไหนนั่นแหละนะคะ หรือว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำเนาะ อาจจะเป็นการเล่น Pick a card สั้นๆนะ ไม่ได้พูดเยอะมากนะคะ ลองไปดูกัน การงานสำหรับเพื่อนที่เลือกการ์ดวันเกิดของอีฟนะคะ ว่าเป็นยังไง ปึ๊บ Judgment Strength 4ถ้วย มันออกมา2ใบเลยอ่ะ อย่างนี้กัน โอเค โอ้ เอาคำออกมาดี เป็น10ถ้วยนะคะ 10ถ้วยกับ 10ถ้วยกับ4ถ้วย อีฟมองว่าจุดจบของเราเนี่ยค่ะ ไอสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะ มันอาจจะเป็นงานที่ดี เป็นงานที่ได้เม็ดเงิน หรือเป็นงานที่ทำให้เราได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ ไปอยู่ในจุดที่อาจจะดีขึ้นกว่านี้ได้ในอนาคต แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์เราจริงๆ หรือไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอะนะคะ ไพ่ Judgment กับ10ไม้คืออาจจะอยู่ใน ความรู้สึกที่มันอึดอัดกับงานที่ทำอยู่ คือถามว่าทำได้ไหม ทำได้ เพราะเป็น strength อะ คือเป็นคนเก่ง ควบคุมจัดการ handle ได้แหละนะคะ ดีลจบได้ ทำได้ ให้มันผ่านไปได้ แต่ความรู้สึกอะ ว่าพูดในแง่ความรู้สึกเราอาจจะไม่ได้ชอบงานนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันยากลำบาก มันต้องต่อสู้ มันต้องฝ่าฟัน ไพ่ Judgment สำหรับอีฟเนี่ย อีฟจะอ่านว่ามันเป็นไพ่เวรกรรม คือพฤติกรรมของเรานั่นเอง คือเราทำแบบไหนก็ได้แบบนั้น คือถ้าเราตั้งใจทำ ถึงมันจะหนักเราก็ผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าเราขี้เกียจ หรือว่าเรารู้สึกว่าไม่เอาฉันยอมแพ้แล้วอะ มันก็เหมือนกับ มันหนักอะ มันอึดอัดนะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจ เราจะพยายามทำหรือไม่ทำอะ สิ่งหนึ่งที่เห็นตรงเนี้ย คือมันคือความอึดอัด มันคือความรู้สึกทรมาน <laughs> แบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าอีฟเชื่อมั่นว่าคนที่เลือกไพ่ เขาเรียกอะไร เลือกการ์ด กองแรกเนี่ย ที่เป็นการ์ดวันเกิดอีฟเนี่ย เป็นคนเก่งนะ แล้วก็มีความอดทนสูง ช่วงเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ การงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เนื้องานไม่ใช่ ไม่สนุกนะคะ แต่มันเหมือนอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เราต้องพัฒนาเรียนรู้นะ มันเป็น10ถ้วยอะ วันนี้มันอาจจะยังไม่พอใจหรอกกับสิ่งที่เป็นอยู่ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะ มันมีการเหมือนต้องเรียนรู้บางอย่างให้มันจบให้มันผ่านช่วงเนี้ยไปก่อนนะคะ อนาคตดูว่าเราจะมีความก้าวหน้า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานแหละ เดี๋ยวขอเปิด Life Purpose ให้หน่อยนะ พระอีฟใช้แบบนี้นะ เผื่อใครอยากไปหาซื้อมาอ่านเล่น เพราะว่ามันจะอ่านง่ายค่ะ ใครอ่านก็ได้นะ มันจะมีแบบให้สแกนเนี่ย QR code แล้วก็ลองเข้าไปหาอ่านได้นะ มันจะเป็นแบบคำแบบเนี้ย sensitive ก็จะมีอธิบายอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอาจจะเพื่อนๆอาจจะไปซื้อแล้วก็เป็น guideline ให้กับตัวเองได้นะ มันไม่ได้อ่านยากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าไพ่เนี่ยเขาอยากจะแนะนำอะไร Leadership Energy Healing แล้วก็ Healer นะคะ พลังงานเกี่ยวกับ Heal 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 ขึ้นมาทั้งสองใบ Leadership เหมือนกัน คือถ้าสำหรับอีบาเนี่ยอีมองว่า เราอ่ะมีความเป็นผู้นำนะ เราอาจจะต้องแค่เขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นพลังงานด้านบวกนะคะ แล้วก็ เติมกำลังใจให้กับตัวเองอ่ะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่า เรามีพลังงานดีๆอยู่ในตัวงัดมันออกมาใช้นะ คือมันอาจจะเป็นช่วงที่เรามีอุปสรรคปัญหาไม่สบายใจในเรื่องของหน้าที่การงานแหละ แต่มันจะผ่านไปได้ เราอาจจะมีการพักผ่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยหน่อยนะ อาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นก็ได้ เดี๋ยวขออ่านเพิ่มเติมนิดนึง คืออีมองไม่เห็นนะ ขอหยิบไพ่ออกมาข้างนอกแป๊บนึงค่ะ เนี่ยเขาบอกว่า energy healing อ่ะ your natural energy healing abilities are an important part of your life purpose นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน คือเรามีพลังงานดีๆอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะลองพยายามนั่งสมาธิ ฝึกสมาธิเล่นโยคะ หรือว่าไปในสถานที่ที่มันสงบสงบแบบนี้ก็ได้ ให้เราได้ผ่อนคลาย ให้เราได้รีแลกซ์ชิลๆแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ย อันนี้ก็คล้ายๆกัน you have the spiritual gift of healing and a desire to share it with others นะคะ เรามีพลังงานดีๆอยู่ในตัวนะคะ มั่นใจแทน พอให้กำลังใจตัวเองเสร็จแล้วเราอาจจะยังสามารถไปให้กำลังใจผู้อื่นได้ด้วย หรือบางคนเวลาให้กำลังใจคนอื่นมันจะเป็นพลังงานดีๆ feedback กลับมาที่ตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็สู้ๆนะ อดทนหน่อยกับ สภาพแวดล้อมหรืออะไรที่เราอาจจะไม่ชอบรู้สึกอึดอัด แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลเสมอนะ มันอาจจะทำให้เราพัฒนาเป็นเจ้าคนนายคนได้เงินเดือนเยอะๆนะคะ หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในงานที่เราอยากทำจริงๆในอนาคตก็ได้ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่เลือกป๊อกกี้นะ ป๊อกกี้ชัวร์ป๊อกกี้ก่อน ป๊อกกี้ มาดูกันว่าคนที่เลือกป๊อกกี้เป็นไง เอางานช่วงนี้ก่อนเลย ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง จริงๆจะสารภาพว่าอัดไปแล้วค่ะ1รอบ แล้วก็เผลอไปกดหยุดแบบว่าให้มัน stop วิดีโอไปเลยอะแล้วอีฟก็ถ้าอัดต่ออีกอะกลัวว่ามันก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ อีฟตัดต่อยังไม่เป็นอะนะคะ ก็เลยทำใหม่ก็ได้ เป็นเศร้าเลยนะคะ พูดจบไปครึ่งหนึ่งละ เผลอ stop กินน้ำแป๊บเดียวเองอะ <laughs> อ่ะ ใบที่2 ป๊อกกี้ ป๊อกกี้นะคะสำหรับคนที่เลือกอันนี้นะ การงานเนี่ยมันดำเนินไปอย่างเรื่อยๆ ตอนนี้เอื่อยๆเฉยๆ ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ มันดำเนินไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะคะ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่มองหาในเรื่องของงานใหม่เนี่ย มีโอกาสนะ ถ้าเพื่อนหย่อนเรซูเม่ไปหรือว่าสมัครอะไรไปเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มใหม่อยู่ หรือบางคนเนี่ยหย่อนเรซูเม่ไปแล้วนะคะ มีการถูกเรียกสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ จากสิ่งที่เรารอคอยมานานแสนนานเนี่ย ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกตอนนี้มันเป็นโอกาสของเราแล้วค่ะ สถานการณ์ตอนนี้อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ บางคนกำลังรอข่าวเรื่องการสมัครงานอยู่ มีโอกาสที่เขาจะเรียกเมลมานะ ทีนี้สำหรับใบที่2 เดี๋ยวขอไปดูเพิ่มนิดนึงว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเรา อันนี้เป็นการดูสั้นๆนะ อาจจะไม่ได้พูดเยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใน IG เนี่ยอีฟก็อาจจะทำ pick a card ไว้ด้วย แล้วก็เป็นดวงรายวันไว้ด้วยค่ะ เข้าไปเล่นได้นะ ชื่อ starguidance.tarot ค่ะ โอเค ไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะ จะเป็นยังไงต่อในเรื่องของหน้าที่การงานดูเครียดเนาะ ในอนาคตเนี่ยดูเครียดจังเลย มันเป็นงานที่เราอาจจะดีลกับคนที่เขาแบบยากๆหน่อยอะ มีอีโก้หน่อยนะ งานที่เป็นทีมนะคะ คนรอบข้างอาจจะแบบถึงไม่ คือช่วยงานช่วยเหลืองานกันได้นะ แต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกอะ เราอาจจะไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเราอาจจะไม่สบายใจที่จะต้องไปแชร์ความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไงกับงานนี้ หรืออุปสรรคที่เราพบเจออยู่นี้ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ เราค่อนข้างเครียด จริงๆอะ เราเป็นคนทำงานเก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่สม่ำเสมอ เขาเรียกว่าอะไร สม่ำเสมอคือเสมอต้นเสมอปลาย มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ หนึ่งดาบออกมาบอกว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ แล้วก็ไพ่9ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่จริงๆอ่ะเราก็พึงพอใจนะ ลึกๆแล้วเราทำเต็มที่แล้วอะไรแบบเนี้ย แต่มันอาจจะมีบางความรู้สึกก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น หรือทำไมเราถึงไปในจุดที่คนอื่นเขาไปไม่ได้สักทีอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันอาจจะมีความอึดอัดใจจากบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ได้ เพราะดูแล้วอาจจะต้องทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกับบุคคลน่ะนะคะ มีไพ่ของความเครียด งานที่ challenge แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้วเราอาจจะต้องเตรียมใจเนาะ เตรียมสู้กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น challenge เหล่านี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ Life Purpose ขยายหน่อย เมื่อกี้บอกเพื่อนที่เลือกการ์ดใบที่1ไปที่เป็นการ์ดวันเกิดอีฟค่ะว่า อันเนี้ยจริงๆไปหาซื้อลองมาอ่านได้นะ เพราะว่าหน้าไพ่มันไม่ได้ยาก มันก็มี keyword ให้อยู่แล้ว แล้วมันก็มีบาร์โค้ดเนี่ย เราสแกนเข้าไปอ่านได้ ถ้าอ่านไม่ออกบอกว่า อุ้ยบางคนบอกมันเป็นภาษาอังกฤษ Google ไง Google นะคะ เอา Google แปล อีฟก็ใช้ Google เหมือนกันนะคะ เปิด Dictionary อะไรไป ชีวิตมันต้องเรียนรู้นะ <laughs> ก็ยังต้องเปิดดิกต้องใช้ Google ต่อไป Oracle Card Light and Love แล้วก็ Heart Desire คือบางจะบอกว่าบางคนน่ะก็จะอ่านตาม wording นี้เลย แต่ว่าไพ่แบบนี้มันก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ามันใช้จินตนาการในการอ่าน แล้วก็ขยายได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ไพ่ Oracle สำหรับอีฟมองว่าคนที่ได้ไพ่ Oracle เนี่ย เอ้ย ไพ่ Oracle คืออะไร ฮัลโหล <laughs> ไพ่ Oracle Card เนี่ย มันเหมือนกับเราอะ เขาเรียกว่าอะไร เรามีพลังงานดีๆอยู่ในตัวที่จะช่วยตอบคำถามตัวเองอะ นึกออกไหม เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำ อันนี้คืออีฟเอาออกมาจากกล้อง เพราะว่าอีฟมาอ่านข้อความนะ คือมองไม่เห็น คือ มันมีพลังงานดีๆอยู่ในตัวที่จะ healing ที่จะไกด์ตัวเองอะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรนะคะ Light and Love ก็เหมือนกันนะคะ อาจจะตอนนี้เราอาจจะต้องการกำลังใจจากคนรักก็ได้นะ มันเป็นไปได้ Heart Desires มันแปลว่าอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง เรามี Angel นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ ที่ไกด์เราอยู่ ที่ support เราอยู่ protect เราอยู่นะคะ Your dream เนี่ยจะ become reality นะ เพื่อนบางคนที่คาดหวังอะไรไว้นะคะ ในสิ่งที่เราไม่คาดคิด ในสิ่งที่เรารู้สึกมันยากเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเครียดจนเกินไป ไพ่ใบนี้อีฟมองว่ามันอาจจะสื่อถึงปัญหาสุขภาพก็ได้นะ ว่าบางคนเครียด เครียดแล้วก็กินน้ำหวานเยอะ กินน้ำหวานเยอะแล้วก็อ้วนเนี่ย ไพ่ใบนี้แปลว่าอ้วนก็ได้นะ น้ำหนักขึ้นก็ได้ หรืออยู่ในสภาวะที่นอนไม่ค่อยหลับก็ได้ หลับๆตื่นๆก็ได้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ว่าแนวโน้มการงานในวันข้างหน้าเนี่ย จริงๆเราเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ แต่มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่เราจะผ่านไปได้ สิ่งที่เราคาดหวังมีโอกาสเป็นจริงนะคะ โอเค จบ เดี๋ยวเราไปดูคนที่เลือก สุดท้ายกัน เลือกช็อกโกแลตนะคะ โชว์ช็อกโกแลตก่อน ช็อกโกแลต ไปดูกัน อย่าโกรธกันนะ ถ้าอีฟยังอ่านไม่ดีค่ะ <laughs> ยังใหม่อยู่นะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะคะ ให้โอกาสกันหน่อยเนอะ โอเค การงานช่วงนี้เป็นไง อุ้ย 10 ดาบออกมาเลย The Fool บางคนตกงานเหรอ หรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตกงานมา เปลี่ยนงานมานะ บางคนอาจจะว่างงานอยู่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเริ่มทำธุรกิจ อิสระออกมาทำธุรกิจของตัวเองแล้วมันก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาดีสักเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องร้องก็ได้ขึ้นลงขึ้นศาลก็เป็นไปได้แล้วก็กำลังหมุนเงินอยู่หัวจะระเบิดนะคะเครียดเรื่องเงินเรื่องทองอะไรแบบนี้ก็ได้นะเครียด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 เลยแหละนะ นะคะ เดี๋ยวคือมันอ่านได้ง่ายๆแบบนี้เลยอะนะ <laughs> ไม่ได้ซับซ้อนอีฟมองว่า เพื่อน ที่เลือกช็อกโกแลตนี่ต้องการกำลังใจสูงสู้ๆนะทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะคะ ทุกปัญหาต้องมีทางออกอยู่แล้วแต่ว่าทุกทางออกก็ <laughs> มีปัญหาเพื่อนบอกไม่ต้องพูดค่ะถ้าจะพูดแบบนี้ไม่ต้องพูดไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยคืออีฟอยากพูดให้มันโจ๊กๆอะนะ <laughs> เอาจริงไปเจอมาจาก บทความของ ในทวิตอะค่ะของ Mary Maloney ป่ะแล้วก็มีคนมาพิมพ์อะไรทำนองเนี้ยแบบประมาณว่าทุกปัญหามีทางออกแล้วทุกปัญหาทุกทางออกก็มีปัญหานะคะ พูดแล้วดูเครียดกว่าเดิมเดี๋ยวดูต่ออีกหน่อยนึงแล้ว ยังไงต่อล่ะจะเครียดอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนิดนึง แนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงจะดีขึ้นเปล่า Devil โอ้ The Sun ออกมาแล้วดีใจด้วย ยิ้มได้ยิ้มได้นะ The Sun ออกมาแล้วยิ้มได้ โอเคโอเคยิ้มได้อยู่ อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งกังวล โอเคค่ะ Devil ออกมาเนี่ยอาจจะเป็น เรามีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะบอกก่อนเลยนะคะแล้วก็งานใหม่ตรงนี้อาจจะเป็นงานที่เรา เขาเรียกว่าอะไรทำมาเคยทำมาแล้วเป็นงานเก่าๆที่เราเคยแก้ปัญหาเคยดีลมาแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นงานที่ทั้ง3ไพ่ที่อีฟเปิดมาอีฟรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการทำร่วมกันน่ะการทำงานเป็นทีมแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือเพื่อนที่เลือกอันเนี้ยนะอาจจะทำงานเป็นงานกลางคืนก็ได้งานที่เป็นกะก็ได้ค่ะสนามบินโรงแรมอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นพวกผับบาร์ร้านอาหารอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ต้องดีลกับลูกค้าต้องดีลกับทั้งคนทั้งปัญหารอบข้างต้องมีไหวพริบอะไรทำนองเนี้ยนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆ The Sun เนี่ยออกมาบอกว่ามันจะสดใสขึ้นนะแต่ King of Cup เนี่ยมันแปลว่ามันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะหนักแน่นแล้วก็ สู้ๆนะมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นปลายทางไม่ได้โรยด้วยระหว่างทางนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาอะไรแบบนี้ก็ได้แต่เราผ่านไปได้นะอันนี้ขึ้นมาเหมือนกับกองที่แล้วเลยใช่ปะ healing อะไรนะ energy healing อะค่ะคือเรามีพลังงานดีๆในตัวเองนะเรารู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเราอาจจะรีแลกซ์ด้วยการออกกำลังกายโยคะนั่งสมาธิหรือเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติก็ได้ค่ะ Spiritual Teacher เห็นปะเรามีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ you heal with your class session หรือว่า seminars ก็หมายถึงว่า เหมือนกับอะไรดีอะการที่เรา เหมือนเราจะรู้สึกดีขึ้นด้วยการที่เราจะเรียนรู้จากปัญหาเหล่านี้ก็ได้ หรือบางคน take class take course อะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป ไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆ ไม่ใช่แค่ว่าเจอปัญหาฉันตกงานแล้วฉันก็พอแล้วชีวิตฉันไม่ดีเลยอะไรแบบเนี้ย ทุกแบบดูเราค่อนข้างสู้อะนะคะ แล้วก็ environmental risk คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สภาพแวดล้อมก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราอยู่นะคะ นะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย อาจจะหาเวลาไปท่องเที่ยว ในสถานที่ธรรมชาติ หรืออยู่กับสัตว์ รีแลกซ์กับหมากับแมว นกหนูกระรอกอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะ แต่มั่นใจว่าคนที่ตกงานอยู่ไม่นานนะ มีโอกาสได้งานใหม่แน่นอนค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับ Pick a Card EP 1 ที่อีฟทำนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe แนะนำได้ค่ะ ติชมได้แต่อย่าแรงนะ <laughs> อย่าด่าอีฟนะคะเดี๋ยวอีฟเสียใจ แล้วก็เข้าไปอ่านดวงรายวันได้นะคะ ไป follow IG นะ ติดตามข่าวสารเรื่องการดูดวงส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ มี Pick a Card ให้เล่นด้วยเหมือนกันนะ ที่ IG starguidance.tarot อย่าลืมนะ มี dot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคนที่หลงเข้ามาฟัง แล้วก็ตั้งใจรอคอยคลิปอีฟแล้วมาฟังจริงๆนะคะ ก็จะพยายามพัฒนาการอ่านให้ดียิ่งขึ้นไป บางคนอาจจะแบบโหเล็บทำไมต้องแดงนะคะ ถ้าเล็บไม่แดงไม่มีแรงเปิดไพ่นะจ๊ะ ก็วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ ถ้าใครมาดูกลางคืนก็ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย